สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอาใบตองนะครับ ต้นกล้วยใบตองนะครับ ให้ เป็ดกินนะครับ นี่ครับมันล้มนะครับเมื่อวานฝนตกครับ มันล้ม ก็เลยเอามาให้ เป็ดกินนะครับ ให้เป็ดกินเป็นอาหารเสริมนะครับ นี่ก็ มะละกอสุกนะครับที่เรากินไม่ทันนะครับ นี่ก็รุ่นพี่นะครับ ก็จำหน่ายออกไปแล้วก็ประมาณ10ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็หนักประมาณ2กิโลนะครับ2กิโลกว่าถึง3กิโลนะครับ แล้วก็ เวลาตัดเครือ กล้วยนะครับออกก็เอาน้ำต้นมาให้จิตให้เป็ดกินนะครับ นะครับ แล้วก็หล่นก็ เอามาให้กินนะครับ เดี๋ยวเขาก็กินเองนะครับ นะครับ เป็นอาหารเสริมที่ดีเลยนะครับ นี่ครับ โอเคไม่กลัวแล้วครับเดี๋ยวเขาไม่กล้ากินนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้